ผมอยากให้ ทางญาติเนี่ยทำใจนะครับ
ทำไมหมอพูดแบบนี้ล่ะ
เพราะว่าผมตั้งแต่เป็นนายแพทย์หรือรักษาคนมาเนี่ย
เออ
ผมพูดตามตรงนะครับผมยังไม่เคยเจอคนไข้เป็นอาการนี้มาก่อนเลย
ทำไมล่ะครับหมอ
มันแปลกมากครับเพราะว่าที่ผมรักษามาเนี่ยนะถ้าทางการแพทย์เนี่ยเขาจะบอกว่า
แปลกยังไงอ่ะ
คนเนี้ย ผีเข้า
มึงมั่วเปล่า
ไม่มั่วครับ
คือถ้าเกิดว่าชาวบ้านเขาเรียกกันเนี่ยเขาจะเรียกว่าอะไร
ป่วย
ชาวบ้านเรียกป่วย
ครับ
และถ้าเกิดภาษาแพทย์
ผีเข้า
กูมึงสลับว่ะหมอ
ไม่ได้สลับนะครับผมพูดเรื่องจริงนะครับจริงๆ
จริงเหรอ แล้วหมอ แล้ว เราจะทำยังไงล่ะครับ แล้วเราจะทำยังไงแล้ว
เอาไงดี
ยังไงพ่อผมก็ต้องหายนะครับหมอ หมอช่วยหน่อยสิ อ๋อ เพื่อนผมมันชื่อไอ้กล้วย
ไอ้แก้วกูจะได้กับหมออยู่แล้ว ไอ้ โอ้ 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 หมอผมกางเกงในขาดนะครับ หมอไอ้หมอเหี้ย หมอกางเกงในขาดนะครับ
แล้วเราจะรักษายังไงล่ะครับหมอ หมอเป็นอะไรอะครับ
รักษาไง
ผมน่าจะรักษาไม่ได้แล้วครับ
แล้วจะยังไง
มีใครอีกบ้างไหมคะ
แต่ว่ามี
เฮ้ย
มีใคร
มีไหมครับไม่มีอะไรแล้วไม่มีแล้วครับ
คือว่าผมมีบุคคลคนหนึ่งอาจจะ
ไม่มีครับ ผมจับไปแล้วไม่ต้องห่วง
รักษา คนไข้ได้ครับ
ใคร
ใคร
ใครคะ
ล่ะครับ
เขาเป็นอาจารย์ผม
อาจารย์มึงเก่งไง
เขาปราบผีได้เขามีญาณอย่างรู้อนาคตและปัจจุบันครับ
อดีตอนาคตปัจจุบันรู้หมด
รู้หมดครับ
มึงไปตามอาจารย์มึงมารักษาถ้ารักษาไม่ได้มึงเจ็บทั้งมึงทั้งอาจารย์แน่
ได้ครับ
รีบไปตามมาเลยนะหมอนะ
ไป
อาจารย์ครับ อาจารย์
เฮ้ยอาจารย์อยู่ทางนี้
อาจารย์อยู่นู้น
อาจารย์ อาจารย์ครับอาจารย์
เฮ้ย มีอะไร
คือว่าตอนนี้
เอ็งไม่ต้องพูด อาจารย์
โอ้โหแจ๋ง
รู้อดีตรู้ปัจจุบันรู้อนาคตเจโตปริยญาณอาจารย์มันขั้นสูงสุดเอ็งไม่ต้องห่วงอาจารย์เอง ไม่ต้องกลัว อยู่กับอาจารย์ทั้งคน เพียงก้าวแรก ที่อาจารย์เข้ามายืนที่นี่อาจารย์ก็สัมผัสได้ว่า ดวงวิญญาณที่นี่มันร้ายกาจนัก
ทำไมอ่ะ
นี่มันกล้าบังตาอาจารย์เลยเหรอ
ถ้าอาจารย์มึงใส่หมวกผิดด้าน
ขอบใจมาก
สวัสดีครับคือผม
เองไม่ต้องพูด เรื่องพ่อตาเองใช่ไหมตากอบใช่ไหม ผีเข้าเดี๋ยวจัดการเอง
ไม่ใช่คือผมจะบอกว่า
เองไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นน่ะพ่อตาก็เหมือนพ่อตัวต้องดูแลให้อย่างดี
ไม่อาจารย์ฟังผมก่อน
เองไม่ต้องกลัวดวงวิญญาณแค่นี้มันทำอะไรอาจารย์ไม่ได้หรอกโว้ย
ไม่กูจะบอกว่านั่นไม่ใช่พ่อตานั่นเมียกู รู้อดีตอนาคตจริงปะเนี่ย
จริงครับ
หายทักมั่วซั่วไปเนี่ย
ไม่ต้องกลัว อาจารย์อยู่ตรงนี้แล้ว พวกเองไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นหรอกเว้ย ออกไปได้ดี อีผีร้ายมึงจะมาสิงร่างเขาอยู่ทำไมวะ ออกไป
ไม่
ออกไป มึงจะออกไม่ออกไม่ออกอ่ะไม่ใช่กู กูก็ดึงซะจริงจังเลย
แย่แล้วอาจารย์ผมครับ
ผีนั่นมันอาจจะแฝงมันอยู่ เดี๋ยวอาจารย์จัดการให้อีผีร้าย มึงหมดอายุไขแล้วมึงจะมาสิงร่างเขาอยู่ทำไมวะ ออกไปซะดีๆออกไป มึงออกไปซะดีๆถ้ามึงไม่อยากเดือดร้อนอีผีชั่วออกไป นี่มึงร้อนถึงกับพูดไม่รู้เรื่องเลยเหรอมึงจะออกไหม ดีถ้ามึงไม่ออกกูออกไอ้
เอ้ย อาจารย์เพิ่งมา
โอ้โหปอดจะพังแล้ว
ทำไมอะครับ
มึงใช่ไหม อีผีชั่วมึงมาสิงร่างเขาอยู่ทำไมวะ ออกไปซะดีๆออกไป
ออกไป
กูให้มึงออกไป
มึงอะออกไปซะ แล้วลูกกับเมียออกไปด้วยไป
เล่นคนเดียวกระเทือนทั้งครอบครัว
เอาออกไปเลยลูกมึงอะ
ทำไม
ชอบขี่ไปลงลิเก
มึงเห็นแล้วมึงไม่ห้าม
เออกูก็ขี่ข้างมันอยู่
อีผีร้ายลุกขึ้นมาคุยกับกู
ไม่ได้เข้าห้องน้ำ อาจารย์จะช่วยได้ไหมเนี่ย
ได้เก่ง
เองไม่ต้องกลัว อาจารย์อยู่ตรงนี้ทั้งคน เฮ้ย มันไม่ได้ผีเข้าหรอกเว้ย
ๆแล้วเขาเป็นอะไรครับ
นี่มันจะคลอดลูกในหัวเด็กโผล่อยู่เนี่ย
ไม่ใช่ เขาไม่ได้ใส่กางเกงใน
เหรอ อีผีชั่ว
มีแว่นมี
มึงจะมาสิงร่างเขาอยู่ทำไมวะออกไปซะดีๆออกไป ออกไป นี่มึงอยากให้กูฮึกเหิมนะออกไป ไม่ออกใช่ไหมได้ นะ โอ้โห
อาจารย์ยศร่วงใส่ยศก่อน
แม่งไม่น่าห้อยหุ่นพยนต์เลย อาจารย์รู้แล้ว
อา
การที่ผีมันจะไปผุดไปเกิดต้องให้ลูกเมียไปสั่งเสียซะก่อนเองไปสั่งเสียก่อน
จารย์
เรื่องดวงวิญญาณเดี๋ยวอาจารย์ส่งเสียเอง
เหลืองอะไร
เดี๋ยวไป
อาจารย์แต่ว่าอาจารย์ไม่ท่องต่ออีกนิดเหลือแค่นะโมเองนะครับ
นี่แค่น้ำโมมันจะกระเด็นไปนู่นเลยไม่เห็นนะ ไปเดี๋ยวอาจารย์เอ็กซเรย์
แกพูดเหมือนจุกเป็นไงบ้างอาจารย์
คุณพ่อคะเป็นไงบ้างคะคุณพ่อ
พ่อกอบพ่อกอบ
บอกมาสิคะ
โอ้ สังเก
บีเป็นไงบ้างบี
ต
พ่อกอบ
บีเป็นไงบ้าง
บีไม่เป็นไร หิว
พ่อจำซ่อนกลิ่นจำแก้วได้ไหมครับ
แก้วสังเกต
พ่อไม่กินข้าวมาหลายวันแล้วพ่อหิวหรือเปล่าครับ
ค่ะคุณพ่อ
พ่อหิวนะลูกหิวพ่ออยากกิน อยากกิน
พ่อจะกินอะไรครับ
อยากกินไส้อะ
ไส้
ไส้
ไส้เป็ดเอาไหมอะ
ไม่
ไส้ไก่
ไม่ใช่อะ
ไส้หมูเหรอครับ
ไส้อะ
ไส้อะไรแล้ว
ไส้มึงอะ
เจ้าของรถทะเบียนกไก่คควาย5759พิจิตรขยับรถด้วยครับรถเก๋งสีขาวนะครับ5759นะครับขยับรถด้วยครับเอาแล้วเจ้ากิจสัญญากับซ่อนกลิ่นไว้ถ้ามีสูตรมีรถมีพร้อมจะกลับมาขอแต่งงาน บัดนี้เขามีพร้อมแล้ว เอา เอ๊ เอาเฮ้ยเอ้ยโอ้โห ไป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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเฮ้ย เฮ้ย
อาจารย์ผมพี่ อะไรวะ โอ้ยนึกว่าใคร พวกของที่เอง
จำได้นะ
อาจารย์โผเห็นหลังก็จำหน้าได้แล้วนี่ไปยืนเก๊ๆกลางๆอะไรอยู่นั่นเหรอพ่อ โอ้ดูปากคอทำไมเลอะงั้นนะฮะ
หิว
หิวเหรอเดี๋ยวเพิ่งมาคุยกันก่อนเนี่ยวันนี้ฉันมาทวงสัญญากับพ่อนะ เนี่ยซ่อนกลิ่นลูกสาวพ่อเนี่ยเขาบอกเอาไว้ว่าถ้าฉันเนี่ยจะไปเป็นลูกเขยแกเนี่ยนะจะต้องมีสูตรมีทองมีรถขับตอนนี้ฉันมีหมดแล้วพ่ออยากจะได้อะไรบอกเลยเอาทองมาล่ะทองมาล่ะ
ไม่เอาก็มีแล้ว
ไม่เอาวะเอาสูตรแล้วสูตรฉันสวยนะ
ก็มี
ก็มีอีกเอาแหวนไหมแหวนเพชรทองไหม
มีสองวงเลยไหม
ไม่เอาแล้วจะเอาอะไรอ่ะ
ก็อยากกินไส้
ก็หิวไง
หิว
เดี๋ยวฉันไปซื้อให้เอาไส้อะไรไส้เป็ดไหม
ไส้
ไส้ไก่ไหมล่ะไส้ไก่
ไส้อะ
ไส้หมูไหมล่ะ
ไส้มึงนะ
กูอยากกินไส้ ไส้มา กูอยากกิน
<laughs>
ไอ้กิจอยู่ไม่ได้แล้ว เอาเฮ้ย โอ้โห อาจารย์หนีไปแล้วเฮ้ย
โอ้ยคนบ้ากินไส้คนบ้า
โอ้ยไอเด็กเหี้ยเหยียบตีนกู
ว้า
อาจารย์ทำไงอ่ะ
เอ็งไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ผีตามมาแล้ว
เอ็งหาที่ซ่อนหาที่ซ่อนดีๆ
แล้วผีมันจะไม่เห็นแล้วเหรอ
เฮ้ยเอ็งต้องกั้นหายใจสิวะ
การหายใจ
ใช่ หายใจแล้วพี่จะหาไม่เจอเหรอ ใช่
จริงป่ะ
กั้นหายใจหาที่ซ่อนไปเร็วเกิดไม่หายใจมันจะนึกว่าเป็นพวกเดียวกันกับมัน
ไปหาที่ซ่อน ซ่อนตรงไหนดี
เดี๋ยวพวกน้าไปไหนกันหมดเนี่ย
อยู่ไหนกันนะ อยู่ไหนนะ ออกมาซะดีๆ ไปอยู่ทางไหนกันนะ
กูหายใจไม่ออก
อยู่ไหน กั้นหายใจเหรอ อยู่ไหน ไม่มี เอ๊ะ ไม่มี
เฮ้ยได้ผลว่ะ
หลอกไม่ไหว เป็นไง
รอไปนะ
บอกมึงแล้วการหายใจไม่เห็นหรอก
โอ้ยนี่พวกน้าไปไหนกันมาเนี่ย
อาจารย์
มึงว่างมะ
ไม่เห็นแล้วจริงๆด้วย
มันไม่เห็นหรอกมึงว่างไหม ทำไมอ่ะเอากูออกที่
ทำไม
อันนี้ตอนเข้าไปนี่ เฮ้ยผีมาผีมา
อยู่ไหนกันนะ บอกฉันมาฉันดีๆ
เอ้ย ตอง เจอแล้ว
สรุปแล้วกูก็ต้องเป็นต่อกันละสิ
มานี่ให้ฉันตีซะดีๆ เอามานี่
คนอื่นมึงก็ไม่ไปวัยรุ่นวัยรุ่นทั้งนั้นอายุต้องกูทำเหี้ยอะไร
มาให้ฉันตีซะดีๆฉันโป้งได้แล้ว นับ
1 2 3กูจะกินไส้มึง
เอา
โอ้ย
เฮ้ยช่วยกันด้วย
เอา เฮ้ เฮ้ย
อาจารย์ อาจารย์
เอาเฮ้
อาจารย์เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ที่มืออะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมานี่ก่อนมานี่ก่อนเร็ว
เออ
เลี้ยงแถวเลี้ยงแถว
ฮะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ผีมันมาแล้ว
ไม่มีแล้ว มันกลัวผี
ใช่ผีมันไล่มา
หนีมาอีกแล้วเฉลิมกรุง อยู่บ้านที่สงสัยจะกลัวผี ไปไปลูก
อาจารย์
เร็วเร็วเร็วเรียงแถวเร็ว เร็ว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  เอาอย่างนี้เดี๋ยวเราต้องเช็คก่อนว่าพวกเรานี่มีกันกี่คนจะได้รู้
ครับอาจารย์
เร็ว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 เรียงแถวเรียงแถวเรียงแถว เอาอย่างนี้
กี่คนอ่ะ
หัวแถวนะหนึ่งสอง
4
5
หก
7
ขอให้เคลียร์เพื่อความแน่ใจหัวแถวนะหนึ่งสอง
3 4
5
หก
7
7 คนถ้าเกิดเกินกว่านี้แสดงว่าไม่ใช่พวกเราเอานี่สายสิญจน์อาคม เอ็งถือไว้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นห้ามปล่อยสายสิญจน์นี่เป็นอันขาด
เจียวไปโยงไปโยงไป
เดี๋ยว
จับไว้นะ
อะไรวะเนี่ย
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นห้ามปล่อยสายสิญจน์นี่ด้วย
ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผีมีผีมันต้องมาถ้าผีไม่มาก็เพราะว่าผีไม่มี
ผีมีผีมันต้องมาถ้าผีไม่มาก็เพราะว่าผีไม่มี
คนมีคนมันต้องมาถ้าคนไม่มาก็แปลว่าคนไม่มี
เฮ้ย ใครเขามาร้องท่อนนี้วะ
ผมไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้ครับผม
ไม่รู้
ขออีกเที่ยวดิ
ไม่ได้ร้อง อะไรเนี่ย
ผีมีผีมันต้องมาถ้าผีไม่มาก็เพราะว่าผีไม่มี
ผีมีผีมันต้องมาถ้าผีไม่มาก็เพราะว่าผีไม่มี
คนมีคนมันต้องมาถ้าคนไม่มาก็แปลว่าคนไม่มี
ยังไงอาจารย์
ไม่ได้เรื่องซะแล้ววะ เอาอย่างนี้ เช็คที่ว่าเราอยู่กันกี่คนหัวแถวนะหนึ่งสอง
3 4
5
หก
7 8
5
เอาเฮ้ย
ไอ้พวกเรากันจริงไหมอีผีไล่ออกไป เฮ้ยออกไป ออกไป ไป อีผีชั่ว
กูแล้วมึงนับ8ไหมอ่ะ
เออ
มึงนับ8ไหมเรา
ใครนับ7แล้ว
มึงอ่ะมั่วอยู่คนเดียวเลยเนี่ย
มันจะมีกัน7 คนไม่เหรอ
มี7 คนแล้วนับไง
7 คน
แล้วมัน 8ได้ไงอ่ะ
8เรา
ไม่รู้
ใครนับ7แล้ว
เอาดีๆเอาดีๆ
7 คนอาจารย์
เออ เพื่อความแน่ใจ ขออีกเที่ยวในหัวแถวนะหนึ่งสองสาม
4
5
หก
7
นะมันก็7นี่หว่า
อาจารย์
ฮะ
หนูขอย้ายที่ไปอยู่ตรงนั้นได้ไหมคะ
จะย้ายที่
ค่ะ
เอามา มึงนี่เรื่องมากอยู่คนเดียว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นห้ามปล่อยสายสิญจน์นะเว้ย
ครับอาจารย์
สายสิญจน์อาคมเฮ้ย หัวแถวนับดิ
หนึ่ง
2
4
ห้า
6 7 8
ห้า
นั่นไง
แปดแล้ว
แล้วอีผีชั่ว
ผี
เฮ้ย อีผีร้าย
มาไงนะ
ออกไป มึงจะมาสิงร่างกูอยู่ทำไมวะออกไปอีผีชั่ว อีผีชั่ว
โยม อาตมาขอบิณฑบาต บิณฑบาตรอบนี้ อาตมาจุกเลย
เฮ้ย เอาไม่ใช่พระนี่หว่า
ไม่ใช่
ถ้าไม่ใช่พระแต่มึงก็ทืบกันขนาดเนี้ย
เอาแล้วมึงจะไปนุ่งผ้าเหลืองทำไมล่ะมาเร็ว ไอ้ผีพวกนี้ไว้ใจไม่ได้
ปากเปิกสั่นหมดเลย อาจารย์ ไงเนี่ย
ไม่ต้องกลัวกลัวจนปากสั่นไปหมดแล้วเดี๋ยวอาจารย์ช่วยเองมาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นห้ามปล่อยสายสิญจน์นะเว้ย
นับเลยครับนับเลยอาจารย์
อ่ะ
มานั่ง
1 2 3
4
6 7
8
8 8
เฮ้ย
อ้าวไอ้ติ๊ก ไอ้ชิบหายนี่ มึงทำหัวหน้าเหรอ
เฮ้ย ทำได้ไง เขาเป็นหัวหน้าถ้าเขาเป็นอะไรไปจะกลับใครยิงไอ้จิ๊บถูย
โอ้ยโอ้ยแล้วนับแปดทำไมเรา
มึงดูดินะหัวหน้า
ผมไม่รู้อ่ะ
ทีหลังมึงจะทำอย่างนี้นะไอ้ติ
ครับ
ไอ้ชิบหาย
ไปรับรางวัล
หัวหน้านะไปรับตังค์
รับตังค์ก่อนรับตังค์ก่อนเร็ว
ไป
รับตังค์รับตังค์ทุกคนเลยไป
เอาไปรับตังค์ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณรางวัลนะครับ
พูดอะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิกูพูดอะไรไม่รู้
ขอบคุณครับขอบคุณแม่วนิดาครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
โอ้ย ไม่มันนับ แปดได้ยังไงก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เอาได้ทุกคนไง
เลยทุกคน
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
เล่นเรื่องนี้บ่อยๆสิ
ทำไม
มีทุนแทงหวยแล้ว
อีกตั้ง 15 วัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณแม่วนิดาด้วยนะครับให้ทุกคนเลยขอบคุณครับ
ได้ทุกคนได้ทุกคน
แม่ใจดีมากเลยให้คนละ3,000เลย
เออ
ขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับ
ขอบคุณครับผมเองไม่ต้องกลัวหรอกว่าไอ้ผีร้ายพวกเนี้ย
นะ
นะ
เดี๋ยว
อะไร
อย่าเพิ่งเล่นนะ
ทำไม
เมื่อกี้เขาบอกว่าไงนะ
ก็รางวัลได้ทุกคนไง
ครับ <laughs> แต่ผมไม่ได้กับเขาเลย
เขาก็ให้ทุกคนในมึงเรื่องมาก
เขามีติดกันทุกคนแต่ผมไม่มีกับเขาเลย ผมไม่ได้กับเขานะ
เขาได้กันทุกคน
อันนี้เข้าใจครับได้กับทุกคนครับ
แล้วมึงอ่ะ
ผมไม่มีกับเขา เล่นไม่ได้เลยเงี้ยเล่นยากเลยครับผม
ทำไมไม่มีรางวัลเล่นไม่ได้
ไม่มีครับผม
มึงนี่วุ่นวายวะเอางี้ เขาก็ให้กันทุกคนเนี่ย หาเรื่องมากอยู่คนเดียว
โอ้ขอบคุณครับ โอ้นี่นะดีมากเลยเล่นต่อเลยครับเล่นต่อเลย
อ่ะ
ได้แล้วเอามา
ครับผม เล่นเลยเล่นเลยครับ
เองไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวเขาได้ทุกคนเลยเหรอ
เออได้ทุกคนเนี่ยแมวใจ
แล้วผมยังไม่มีเลยอ่ะ
แม่งเอ้ยเรื่องมากมานี่มา เอากูมานี่ ควายแค่นี้เงินแค่นี้มึงมีปัญหาที่เกจะเล่นต่อแค่นั้นเนี่ย
เออ
ก็ได้ทุกคนเนี่ย เอาของเขามา
มี ก็มีแล้วเนี่ย
เข้ามา
อาจารย์ใส่สิญเร็ว
เฮ้ยจับไป
นับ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 เลย
เฮ้ยขอให้เคลียร์หัวแถวนับ
1 2
3
4 6
7
8 9
9 โอ้
ไปทั้งตัวเลย
เล่นมากไอ้ไส้แตก
ไอ้หนูสลายโก
ได้ให้หมดเลย
อ้าว เฮ้ ว้าว ยิ่งดึกยิ่งสนุกครับท่านผู้ชมที่เคารพ ติดตามรับชมการแสดงไปเรื่อยนะ อ้าวเฮ้
อาจารย์
เอ็งไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ไม่ได้
อาจารย์อยู่ดีๆคนไม่ต้องกลัวอะไรงั้นเอ็งต้องมีสติต้องมีสติ
โอ้ยมึงมีสติหน่อยจาน
อุปะ อาจารย์เล่นกับเองพอสมควรแล้วแหละ เอาอย่างนี้
อาจารย์เราจะหนีอย่างนี้ไม่ได้นะ
เองไม่ต้องหนีเลย
พ่อกอบเราจะช่วยพ่อกอบยังไง
ตอนนี้ตะกอบตายแล้ว
พ่อกอบตายแล้ว
ใช่
แล้วทำไมพ่อกอบยังเดินได้ยังพูดได้อยู่เลยอาจารย์
ที่ตะกอบเดินได้ทุกวันนี้ก็เพราะว่ามีดวงวิญญาณผีร้ายเข้าสิงอยู่
พ่อกอบแล้วเราจะปราบผียังไงอะ
เองไม่ต้องกลัว ถ้าเองจะให้อาจารย์ช่วย
มีอยู่
ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับตะกอบเองอย่าว่าอาจารย์แล้วกัน
ได้เลยครับอาจารย์
เดี๋ยวถ้ามันมาจับตัวไว้ที่เหลือเดี๋ยวอาจารย์เอง
เร็วกิน
เดี๋ยวอาจารย์จับไว้
เฮ้ย
ไอ้หมอจับไว้จับไว้จับไว้จับ จับไว้จับไว้
เฉย โอ้โหแม่งคายน้ำลายใส่ มัน จะเป็นวิญญาณต่อไป
มันต้องกินน้ำลายไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยผีร้าย
อาจารย์
ในเมื่อเองหมดอายุไขแล้ว
ประกอบ
เองจะมาสิงร่างเขาอยู่ทำไมวะออกไปซะดีๆอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปโอ้ เพียง
ประกอบ
อาจารย์ ทำไมกอบเมียผมถึงนิ่งไปอะ
เฮ้ย เฮ้ยไอ้กวงเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้กวง ไอ้กวงผีเข้าเหรอ
นั่งทับตีน
ผมว่าผีเข้า
ประกอบ
เองรู้ไหมตอนนี้ตะกอบตายแล้ว
ฮะ กบตายแล้ว
เฮ้ย